ว่าจริงๆแล้วตัวหนูไม่ใช่แบบนี้
อืม
มันหนูไม่ใช่คนแบบนี้ แต่ว่าหนูกลายเป็นคนแบบนี้ไปแล้วอะ มันเลยแบบมันเลยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่แล้วก็ยิ่งแบบยิ่งแสงยิ่งอะไรที่มันแบบที่มันเคยมีมันมันหายไปหนูก็แบบไม่รู้จะทำยังไงให้มันขึ้นมา
อืม เออ
ก็ดีใจทุกครั้งที่บอลไลฟ์แล้วมีการพูดถึงหนูตลอดแต่อาจจะแบบ
อืม
พูดในบางส่วนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังยังติดอยู่ที่แบบที่บอสพูดอยู่ก็รู้สึกแบบยังรู้สึกดีใจยังรู้สึกมีความหวังอยู่แล้วก็
อืม อืม
พี่ฟ้าก็ก็ชมว่าแบบน้องมีความพยายามมากเลยเห็นเห็นความตั้งใจของน้องแล้วก็เซอร์ไพรส์ในโชว์ชุดล้านนาของน้อง
อืม
อ๋อจริงๆก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่าตัวเองทำดีนะแต่จะยังไม่พอ
อืม อืม
เหมือนแบบ เออ feedback ที่เราได้รับจากคนในด้อมเราเขาก็อาจจะอวยเราแบบเฮ้ยเออกูทำดีนะดีขึ้นอะไรเงี้ยในแต่ละรอบกูเห็นเห็นความพยายามของกูมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
อือ ๆ อืม อืม
แต่ว่าอาจจะเป็นในบางจุดที่เรารู้สึกว่าถ้ามันดีกว่านี้ได้มันก็คงจะดีเพราะเราก็ไม่ได้เข้ารอบไงเออใช่ค่ะ
อืม แต่หลายคนก็ชมว่าชุดราตรีเธอสวยนะ
สวยสวยใช่ไหมก็
เออ เออ
ก็ตอนแรกก็คิดว่าเออมันภาพรวมโอเคแต่สรุปแล้วก็กลายเป็นว่าไม่โอเคเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านเข้ารอบแสดงว่าอาจจะมีแบบบางจุดหรือบางอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เราไม่ได้เข้ารอบเพราะว่ามันก็มีเพื่อนภาคกลางที่ได้เข้าอย่างสุพรรณนครปฐม
อืม
ชัยนาทอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
เราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะเราพลาดตรงไหนถึงทำให้เพื่อนปาดเราเข้าไปได้อะไรเงี้ยก็เป็นการบ้านของเราที่ต้องไปคิดหนักๆเลยว่าแบบเฮ้ยถ้ารอบรอบไฟ
อืม
final ล่ะ
อืม
มันถ้ามันมีแค่ห้าที่อะแล้วเพื่อนเมื่อวานอะเพื่อนสามคนนี้ได้ไปแล้วอะแล้วไหนจะมีพี่พิมพ์มีเว้งมีลพบุรีอีกเท่ากับไม่มีที่ของเราแล้วนะ
อืม อืม อืม
เราทำยังไงอันนี้คือสิ่งที่หนูต้องคิดใช่ค่ะ
อืม อาทีนี้มาเรื่องเบา
อืม
ๆ บ้าง เมื่อวานหลายคนเขาชอบมาก ช็อตที่เราเดินออกมาพร้อมกันกับพิมจิ
อ๋อ
ทุกคนนี่คือแบบว่าเหมือนย้อนวัยกลับไปดูสงครามนางงามเลยยังไง?
อ่าฮะเออ จริงๆมันเป็นมันมีคลิปที่เอาไปตัดลง TikTok แล้วเป็นไวรัลด้วยนะ
เออ
ใช่ก็ก็คือพี่พิมพ์ก็พูดกับหนูแล้วว่าคอยดูนะวันเนี้ยเราสองคนเดินคู่กันนะต้องต้องเป็นไวรัลแล้วมันเป็นจริงๆ
เออ ใช
เออค่นก็แบบไปเข้าซัมเมอร์คือคนนะคิดถึงพวกเราคนนะคือชื่นชอบละครพวกเราเพราะว่ามันแบบละครเกี่ยวกับนางงามในยุคแบบโอ้โหหลายปีมาแล้วแล้วมันก็ยังแบบคงเป็นภาพจำนั้นอยู่อะไรเงี้ยคนก็เลยพูดถึง
อืม อืม อืมแล้วเราได้มีการคุยกับพี่พิมก่อนไหมว่า
ใช่ค่ะ
เดินออกมาแล้วเราจะยังไง เพราะว่าเรา เราออกมาคู่กันเลย อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้นัดกันว่าจะทำอะไรก็แค่บอกว่าพี่พิมพ์เออเดินออกมาแล้วเรามองหน้ากันยิ้มยิ้มแล้วเราก็เดินไปนะเออก็แบบจังหวะแบบมองหน้ากันก็จะออกคนละฝั่งใช่ไหมคะก็แบบโอเคนะโอเคแล้วไปเลยแล้วก็ยิ้มแล้วก็ปกติค่ะ
<laughs> เออ เออ อืม รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าทั้งแฟนนางงาม แล้วก็แฟนละครยังแบบ
อืม
ยังจำเราได้ แล้วก็ยังชื่นชอบในผลงานเรื่องนี้
อ๋อ
ถึงแม้มันจะนานมาแล้วก็ตาม อย่างเงี้ย
มันเป็นแต้มบุญที่สูงที่สุดในชีวิตหนูเลยเพราะว่า
อืม
มันผ่านมาประมาณเก้าปีแล้วคนก็ยังจำภาพนั้นคนยังจำ character นั้นคนยังชื่นชอบเมื่อวานอ่ะมีคนมาขอถ่ายรูปกับหนูเยอะมากๆจริงๆแล้วบอกว่าเป็นแฟนละครทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดูสงครามนางงามแล้วเป็นคนเชียงใหม่แท้ๆแล้วก็คือมาดูเพราะอยากเห็นอยากเห็นหนูอยากเห็นพี่พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีแบบมันมีคนจำเราได้เยอะมันมีคนชื่นชอบเราในแบบที่มันเป็นตัวเราเยอะมากๆเลยใช่ค่ะอืม
อืม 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 ยังยืนยัน ณ ตอนนี้ยัง ยังโอเคอยู่ใช่ไหม กับการที่เราได้ตัดสินใจมาลงประกวดอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่เคยคิดผิดหวังหนูไม่เคยคิดเสียใจหนูไม่เคยคิดว่าการตัดสินใจมาลงมิสแกรนด์คือสิ่งที่ที่คิดผิด
อืม
โอ้
เออ <laughs> อะ ถามนิดหนึ่ง กำลังจะเข้า drama เลย หลายคนบอกว่าช่วงหลังทำไมกรุ๊ปดูเครียด
ดูแบบ
ดูกดดันดูไม่เป็นตัวเองเลย
ดูกดดันตัวเองสีหน้าอย่างเงี้ย
ก็มันเครียดจริงๆอ่ะ มันกดดันจริงๆ
อืม
เพราะว่ามันยังผลงานมันยังทำออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ตัวเองคิดเอาไว้ รู้สึกว่า ตัวเองเป็นคนมีศักยภาพ ไม่ว่าจะในเรื่องของการแสดงหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่ว่าแบบ สิ่งที่ออกมาทำไมมัน มันมันดูมันดูไม่ย้อนแย้งจังเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวของเราอะไรเงี้ยก็ผิดหวังในตัวเองมากๆเหมือนกัน
อืม เป็นเพราะเรากดดันตัวเองเกินไปหรือเปล่า?
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ค่ะ อาจจะเป็น
อืม
เป็นที่ตัวหนูเอง หนูกดดันตัวเองมากเกินไป แล้วก็แบบ มันเลยทำให้ไม่รีแลกซ์เลย คือ เพื่อนทั้งครูทั้งเพื่อน ทักเดินมาหาหนูทั้งครูที่สอนบอกว่าเป็นอะไรทำไมดูดูเงียบๆ
อืม อืม อืม
แล้วก็บอกว่าแบบเฮ้ยทำไมเป็นเหมือนเป็นเหมือนตอนแรกๆสิ
อืม มันไม่เหมือนตอนแรก ๆ เลยใช่
ชอบชอบชอบนะครูชอบมากเลยแบบทำแบบนั้นสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งแบบหนูก็พยายามที่จะกลับไปเป็นเวอร์ชันนั้นแต่มันยากมากๆอะค่ะ
อืม
อืม
เราเครียดอะไรอยู่ เรากดดันอะไรอยู่ กรุ๊ป เอาจริง ๆ เพราะจากตอนแรกที่กรุ๊ปมา
ก็
กรุ๊ปไม่ใช่แบบนี้ไง
ร่าเริง
อืม
เออ
แจ่มใสมากเลย
อืม
ทำไมเราถึงอยู่ดี ๆ ทำไมเราถึงได้มากดดันตัวเองขนาดนี้
ก็ อืมไม่รู้จะพูดยังไงอะอืมก็เป็นความกดดันจากหนูจากตัวหนูเองเนี่ยแหละอืม
อืม อืมแล้วอย่างงี้เรา หลังจากเนี้ยเราจะปลดล็อกตัวเองทันไหม เพราะว่าเอาจริง ๆ มันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเองนะ
หนูก็ค่อนข้างที่จะเครียดเหมือนกันเพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดมากๆแล้วหนูก็แบบ รู้สึกว่าหนูอะช้าช้ามากๆคือหกเดือนที่ผ่านมาหนูพยายามฝึกซ้อมพยายามเตรียมตัวทุกอย่าง
อืม
หลังจากที่หนูมงจันทร์อะค่ะเพื่อมาเข้ากองเพื่อแบบเต็มร้อยที่สุดเพราะหนูอะก็หวังกับที่นี่เยอะหนูมาเหมือนตั้งใจมาด้วยหัวใจจริงๆอะค่ะ
อืม อืม
แต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยหนูรู้สึกแบบเหมือนเวลาที่ผ่านมามันแบบมันสูญเปล่าอะหนูรู้สึกผิดหวังกับตัวเองที่แบบที่ต้องเป็นเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่หลังหลังจากนี้เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบ
อืม เออ
หนูพยายาม
เพื่อ
build energy ตัวเองอยู่ทุกวันทุกวันเลยแต่แบบด้วยอะไรหลายๆอย่างมันก็ยังไม่ได้ทำให้หนูได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเหมือนเหมือนเดิมเหมือนที่แม่ๆเคยเจอหนูแล้วหนูมีความสุขแล้วหนู
อือ ๆ
happy อะไรเงี้ยทุกคนก็รู้ว่าจริงๆแล้วตัวหนูไม่ใช่แบบนี้
อืม
มันหนูไม่ใช่คนแบบนี้แต่ว่าหนูกลายเป็นคนแบบนี้ไปแล้วอะอืมมันเลยแบบมันเลยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่แล้วก็ยิ่งแบบยิ่งแสงยิ่งอะไรที่มันแบบที่มันเคยมีมันมันหายไปหนูก็แบบไม่รู้จะทำยังไงให้มันขึ้นมา
อืม อืม อย่าไปกดดันตัวเอง กลับมาเป็นกรุ๊ปคนเดิม
อ
จื
ม
คือ
ริง ๆ
อย่างอย่างอุ้มอย่างอุ้มทวีพรเองก็ก็บอกว่าเราเราไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยคือ
อืม
อืม
จริง ๆ แล้วอุ้มเขาก็เจอเรื่องราวดราม่ามาเยอะจริงๆมีการได้ปรึกษาเพื่อนได้คุยกับเพื่อนบ้างไหม
ก็คุยกับอุ้มอะอุ้มก็บอกว่าแบบ
เฮ้ย กุ๊บก่อนหน้านี้ดูไลฟ์กุ๊บอะกุ๊บขายของอะชอบมากเลยชอบดูมากเลยแบบสนุกมากเลยอะไรเงี้ยแต่แบบว่าตั้งแต่เข้ากองมาอุ้มเห็นว่ากุ๊บอะตั้งใจมากจนมันกดดันจนแบบมันดูมันดูไม่
อือฮึ
relax เลยมันดูแบบมันดูเครียดมากเลยเอออยากให้กุ๊บลดตรงนี้ลงแล้วแบบกุ๊บจะดีมากเลยเพราะว่าแบบ
อืม
อุ้มก็เห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวกุ๊บอะไรเงี้ยค่ะ
อืม จะบอกว่าอย่าไปคิดมาก เพราะว่าจริง ๆ อย่างเมื่อคืนที่พี่ณวัฒน์เขาไลฟ์เนี่ย เขาได้มีการสรุป เขาก็มีการพูดถึงเรา คือเราอะจะจัดอยู่ในเซตที่ เอาง่าย ๆ ว่ารอเสียบ ถ้าเธอกลับมาเป็นตัวเองได้เนี่ย เธอก็สามารถเสียบได้
เธอเสีย
อันนี้รู้สึกยังไง เพราะเอาจริง ๆ พี่ณวัฒน์ก็ ก็ยัง ยังมีอยู่อะ ก็คือมีการพูดถึงนะ เออ
ก็ดีใจทุกครั้งที่บอลไลฟ์แล้วมีการพูดถึงหนูตลอดแต่อาจจะแบบ
อืม
พูดในบางส่วนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังยังติดอยู่ที่แบบที่บอสพูดอยู่ก็รู้สึกแบบยังรู้สึกดีใจยังรู้สึกมีความหวังอยู่แล้วก็
อืม อืม
พี่ฟ้าก็ก็ชมว่าแบบน้องมีความพยายามมากเลยเห็นเห็นความตั้งใจของน้องแล้วก็เซอร์ไพรส์ในโชว์ชุดล้านนาของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เป็นอีกคนนึงที่แบบมีความตั้งใจแล้วก็เป็นคนอีกคนนึงที่แบบแสงเริ่มจะมาแล้วอะไรเงี้ยก็
อืม
ก็มีความหวังค่ะ
เออ
แต่ด้วยพอเมื่อวานมันแบบสิบแปดคนเรายังไม่เข้าเลยอ่ะมันผิดหวังมากอ่ะ
อืม อืม
แต่มันยังมีอีกหลายรอบ
เออมันยังมีอีกหลายรอบ อย่าเพิ่งกดดันตัว
มีหลายรอบ
เพราะว่าหลายคนก็บอกว่ารอบนี้มันก็เป็นรอบเหมือนแบบมองได้เหมือนกันนะว่าใครจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันไม่มีเราเลยอ่ะ
เอง อืม เป็นเพราะเราไป ไป ไปไปติดกับคำนี้หรือเปล่า
ยึดติดกับคำนั้นไง
มันเลยทำให้เรายิ่งกดดัน อะไรอย่างเงี้ย
อืมอาจจะเป็นความคาดหวังของหนูด้วยของใครด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อย่าไปคิดเยอะ
สนุกสนุกกับมัน
สนุกเข้าไว้
ถ้าเกิดเธอกลับมาสนุกพี่ว่ามันจะมี
ถ้าเธอสนุก
อย่าลืมว่าเวทีมิสแกรนด์มันก็คือมัน
energy ร่าเริงออกมา
มันความสนุกอะ
ความสนุก
แล้วมันก็ดันมาเกิดขึ้นตอนที่มันเข้ากองแล้วอ่ะมันเลยแบบมันจะยากมากเลยอ่ะ
ใช่
ไม่ไม่
อืม
เราต้องเอาใหม่
ใช
แล้วก็แบบ
่
ทำให้วันมันสนุกไป
คือ
เพราะด้อมก็รอเธอกลับมานะ
เออแฟนคลับก็เยอะ
คือคือวันเนี้ยอยากร้องร้องให้หมดร้องกับพวกพี่ได้แล้ว
ใช่ทุกคนแบบ
อืม
ก็กลับไปกลับกรุงเทพไปนับหนึ่ง
ไปฮึบเออ
เออไป
ก้าวก้าวลงจากเครื่องไปแล้วเราก็จะ
ใช่ เราต้อง
เป็น
ทำให้แฟน
เป็นกูคนเดิม
คนใหม่
คลับ
ที่แบบอยู่กับพวกพี่เจอเราเจอกันเราจอยเราสนุกอะแต่ทำไมวันนี้มันเป็นอย่างเงี้ย
แล้ว เจอกันไม่เคยทิ้งกันเลยนะถามนางได้ทุกรอบนะ
ใช่ แล้วแล้วอีกอย่างคือนางเป็นคนที่ทักพวกเราตลอดนางนางไม่เคยทิ้งพวกเราเลยจริง
ใช่ เอ
เนาะก็คือเอาอย่างนี้ก็คือขึ้นเครื่องไปก็คือนอนเลยหลังจากนั้นเราจะทำยังไงให้แฟนคลับเราแบบ
อ อืม
happy ให้พี่เรา happy อย่างเงี้ย
กลับมาเป็นตัวเอง
อืมกลับมาเป็นตัวเองให้เร็วที่สุด
จริงๆเราเป็นคนสนุก
ใช
กลับมาเป็นตัวเอง
่
หนู
จะ
อย่าไป
แบบ
ทำอะไรให้แบบ
แบกแบกไว้คือคาดหวังได้แต่อย่าไป
อืม
สนุก
แบก
แกนนี่คือความสนุก
เรามาเพราะว่า
ใช่ใช่
เราคิดแค่นั้น
ให้มีความสุข
คือครอบครัวหนูแล้วก็รวมถึงผู้จัดการที่เคยเป็นผู้จัดการดูแลหนูมาแบบเป็นสิบปีแล้วก็พูดกับหนูว่าแบบตอนนี้กุ๊บว่าไม่ใช่กุ๊บที่พี่เคยรู้จักเลยกุ๊บกุ๊บเป็นคนเดิมได้ไหมคือกุ๊บเป็นกุ๊บแบบที่กุ๊บอยากเป็นได้ไหมกุ๊บไม่ต้องไปฟังอะไรใครแล้วกุ๊บเป็นกุ๊บได้ไหม
อือๆ อืม ใช่อย่า อย่าไปฟังเยอะ
คือกุ๊บมีเสน่ห์ในตัวของกุ๊บเองโดยที่กุ๊บไม่ต้องสร้างเลยอ่ะมัน
ใช่
ใช
ไม่มีใคร่ซ้ำกับกุ๊บเลยนะนี่คือสิ่งที่ทุกคนเอ็นดูกุ๊บมาจนถึงทุกวันนี้ทำไมแบบแบบกุ๊บพยายามเป็นใครอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่เรากดดัน
อย่าคิดเยอะ อืม
เราคาดหวังไป
ๆอย่าคิดเยอะ คือเมื่อวานอะเชื่อไหมว่าตอนที่ตอนตอนที่พี่ตอนที่เรานั่งเป็นคณะกรรมการ
อืม
อืม
นะไม่พูดไม่พูดแต่เราเห็นความตั้งใจของน้องนะเราบอกเราเห็นความตั้งใจของทุกคน
อืม
แต่พอเราอยากให้กุ๊กที่เป็นกุ๊กกับ
ใช่
วันแรกที่เราเคยเห็น
step นั้นนะอยากเอออยากให้อยากเห็นอยากเห็นที่แบบ
ใช่
ร่าเริง
อยากคนมีความสุขอะ
เรา สัมผัสได้ถึงความเครียดมันออกมา
เพราะอย่างเมื่อวานอะ อา ไม่ได้เปรียบเทียบนะ อย่างคณาเองอะ เราก็สัมบ่อย พลาดกันบ่อย ยังพูดกับคณาเลยว่า เมื่อวานอะคณามีอะไรหรือเปล่า
เครียด
แล้วน้องก็ออกมา ใช่ หนู หนู หนูเครียด เพราะว่าเธออย่าลืมว่าเวลาเธอเครียดอะ ถึงเธอจะบอกว่าเธอไม่เครียด แต่เวลาเธอเดินอะ สายตา แววตาทุกอย่าง
มันมันออก
เพราะกล้อง
มันออก
มันหมดเลยความกังวลมันออก
กล้องมันโพส
คือสาย
คนดู
คือคนเราสายตามัน
เออ
คน
มัน
ออก
ดูจับ
ใช่มัน
เห็น
ได้
ออก ถึงได้รู้ว่า เออ เครียด มันกดดัน
เธอกลับไปเธอต้องพยายามปลดล็อกพยายามแบบตัวเองไม่ต้องฟัง
อืม
อืม
คำพูดใครละตัวเองที่ผ่านมาฉัน
สนุกกับมัน
อืม
สนุกกับแฟนคลับสนุกกับเพื่อน
มีความสุข
อืม
ใช่ จอยจอย
อันอื่นอย่าพึ่ง
ๆ
หนูกลัวว่าหนูฟังแฟนคลับเยอะแล้วเขาชมหนูเยอะหนูกลัวหนูไม่รู้ว่าหนูต้องปรับอะไร
ลูก ดี ดีแล้วฟังไป
ดีแล้วก็ฟังไว้ แต่หมายถึงว่า
ฟังไว้แต่เราก็มาคิด
อะไร อะไรที่มัน ที่มัน ที่มันไม่ ไม่ดีก็ไม่ต้องไปฟัง อะไรที่มัน มันดีเราก็กลับมาคิดว่า เฮ้ย เรา เรา เราถึงตรงจุดนั้นหรือยัง เพราะเข้าใจว่าเหมือนตอนเนี้ย เหมือน เหมือนกรุ๊ปกำลังกลัวว่าแบบจะเหลิงไปกับ ไปกับคำชมจนลืม
อืม
จนลืมไปว่าฉัน จริง ๆ แล้วฉันยังมีจุดบกพร่องอยู่
แต่กลายเป็นว่ามาเป็นจุดเครียดเพราะว่า
อา อากลายเป็นว่าเอามาเป็นจุด
มัน
อย่า
เครียด
ระวังเกินไป
กดดัน
อืม
ให้สนุกกับมัน
ให้ถ้าเกิดอย่างเงี้ยปล่อยให้ตัวเองมั่นใจดีกว่าโอเคฉันมั่นใจฉันมั่นใจ
อืม
อืม
ไปดีกว่าเพราะว่าสีหน้ามันจะออกถึงความ
อืม อืม
อืม
มั่นใจ
อืม
มันจะออกมา
แต่เรารู้แล้วว่าวันนี้เหมือนปลดปล่อยไปบ้างแล้ว
ได้ร้องไห้ก็ดีแล้ว ร้องไว้หมด
ใช่ได้ปลด
ใช่
แล้วลง
ปล่อย
ไหม
ลงจากเครื่องก็
อืมอืม
รู้สึกแบบดีมีรอยยิ้มขึ้นมามัน
เป็นกรุ๊ปคนเดิมแล้ว
อืม
กลับเป็นกรุ๊ป กรุ๊ปคนเดิม
อืมหนูก็อยากจะออกมาพูด
ร้องมาให้หมด
คือบางทีเราคุยกับตัวเองเราร้องไห้กับตัวเองมันไม่เหมือนเราคุยระบายหรือเรา
ใช่
อืม
ถึงแม้ถึงแบบบางครั้งหนูไลฟ์แล้วหนูอยากที่จะร้องไห้
เข้าใจ
คือ
ออกมายังทำไม่ได้เลยอะ
คือคือฉันรู้ว่าเธอจะร้องแต่วันที่เธอคุย
อืม
อืม
กับฉันแล้วแต่ฉันพยายามแบบไม่เห็นหรอกที่พี่บอกว่าป้าป้าเข้าไปข้างใน
ไม่อยากให้เราตรงนั้น
คือพี่ก็ไม่อยากไม่อยากให้ร้องตรงนั้นแล้วมันเป็นบรรยากาศที่แบบไม่อยากให้ทุกอย่างมัน
อืม
มันดูเครียดเพราะว่าณเวลานั้นคน
อืม
คนเยอะก็
กำลังคนเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลย่แบบเราเข้าใจนะว่าเออน้องน้องต้องการกำลังใจ
ใช อืม
อืม
สิ่งที่กุ๊กต้องการคือกำลังใจที่ที่นอกจากตัวเองก็ต้องมีคนรอบข้างด้วย
อืม
อืม
เนาะ
เพราะฉะนั้นอย่าเครียด สู้
โอเค
เธอสู้ไหมหลังจากนี้สู้
สู้หนูยังหนูยังมีใจที่สู้อยู่นะหนูยังมีความหวังว่าถึงแม้เหลืออีกแค่อาทิตย์เดียวมันก็ยังมันก็ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้หนูยังเชื่ออย่างนั้นอยู่อะ
อืม
อยากบอกอะไรกับแฟนคลับกับคนเชียร์
จริง
เออ
เราบ้างที่จะให้กำลัง
ๆโอ้ยหนูแฟนด้อมหนูทุกคนเป็นคนที่มีคุณภาพมากแล้วก็เขาชื่นชมหนูด้วยหัวใจแล้วเขาก็ติติชมหนูด้วยหัวใจเหมือนกันแนะนำหนูมีอะไรก็รีบส่งเข้ามาบอกหนูแบบบอสพูดอะไรคนนี้พูดอะไรเรื่องชุดมีคนบอกว่าใส่ใส่ชุดแบบนี้สวยจริงแต่ตัวเล็กตัวเล็กอยู่แล้วตัวเล็กเกินไปทำยังไงให้ตัวใหญ่ขึ้นแก้ทันไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบขอบคุณมากๆเลยแล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกแบบอยาก
อืม อืม
support แล้วก็อยากเอ็นดูก็เข้าด้อมได้นะคะเป็นกำลังใจให้กรุ๊ปได้แบบทั้งใน
อืม
ไอ จี ใน TikTok ก็ได้ ไอ จี ก็คือ G R O U P แล้วก็ตัว P อีกตัวหนึ่งแล้วก็จุด G R O U P TikTok ก็ใช้ชื่อเดียวกันเลยค่ะอืม
อืม
สัญญาลงเครื่องหลังจากนี้แล้ว
ใช่
อืม
จะเป็นคนเดิม
ไม่คืออุ้มอ่ะจะบอกว่าอุ้มอ่ะเห็นถึงความตั้งใจของกรุ๊ปมากกรุ๊ปโคตรตั้งใจเลยอ่ะในแต่ละทุกทุกกิจกรรมเราจะเห็นว่าเขาแบบโฟกัสโฟกัสมากๆแต่อุ้มอ่ะมองว่ากรุ๊ปเป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่ง body เขาดีมากแล้วเรารู้สึกว่ากรุ๊ปอ่ะกรุ๊ปจริงจังอ่ะจนแบบเสน่ห์ที่กรุ๊ปมีอยู่ในตัวกรุ๊ปไม่ได้แบบปุ้ง
อืม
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 อ่ะจริงๆกรุ๊ปแบบกรุ๊ปมีความตั้งใจแบบตั้งใจมากนะคือเจ็ดสิบเจ็ดคนอ่ะความตั้งใจของเขาคือแบบโคตร
ใช่
อืม
ตั้งใจเลยอ่ะ
อืม
แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไม่เห็นมุมอื่นอันอันนี้จากในมุมคนมอง
อืม
จ้ะ
ใช่จากเพื่อนที่ร่วมประกวด
อืมอืม
อุ้มแทบเห็นกรุ๊ปหัวเราะหรืออะไรแบบเนี้ยน้อยมาก
อืมอืม
ไม่อยากให้กรุ๊ปเครียดเว้ยเพราะว่าเราก็เครียด
เราก็มีเรื่องใช่ไหม
ใช่เราเราเราก็มีเรื่องเครียดเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าเรามาอยู่ตรงเนี้ยอุ้มว่าหลายๆคนอะอยากเห็นเรามุมอื่น
อืม
เครียดก่อนขึ้นเวทีก็เครียดไป
อืม
แต่ว่าตอนที่อยู่ทำกิจกรรมอื่นเนี้ยเราควรแบบให้คนเขาเห็นแบบในมุมอื่นบ้าง
อืม
อืมในไม่ที่แนะนำไม่ใช่ว่าเราแบบเก่งเราดีเด่นมาจากไหนแต่จากประสบการณ์ที่เราผ่านมาหนูก็เคยเป็นแบบนี้
อืม อืมเคยใช่ไหม
ใช่เคยเป็นแบบนี้แทบ
ดาวหนึ่ง
มีเพื่อนน้อยมากตอนตอนประกวดมิสแกรนด์จันทบุรีตอนนั้นอะอุ้มเพื่อนน้อยมากจะอยู่กับกลุ่มเดิมๆจะไม่ค่อยมีเพื่อนหรือจะไม่ค่อยแบบไปจอยกับใครอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเรากลับมาไม่ใช่ว่าเราเป็นตัวแม่หรืออะไรแต่อุ้มรู้สึกว่าเฮ้ยเรากลับมาเราอยากรู้จักคนให้เยอะขึ้นเราอยากหัวเราะให้เยอะขึ้นและอีกอย่างในตอนเนี้ยการประกวดมิสแกรนด์เราต้องมีแฟนคลับเราต้องมีเราต้องรู้จักกับหลายๆคนเราเลยอยากให้เขาเห็นมุมอื่นๆบ้างเหมือนน้องๆเนี่ยก็จะเห็นมุมอุ้มแบบเป็นทวีศักดิ์บ้างแหละเป็นทวิตตี้บ้างแหละเป็นแบบเป็นคนกวนตีนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นแบบหลายๆมุมซึ่งหลายๆคนจะไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม ใช่ อืม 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 อืมอืม อืม
ยิ้มเยอะๆไอ้ขนาดมิสแกรนด์จันทบุรีเขาปลอบกัน
อืมรักรักรักเออกำลังใจจากเพื่อน เออ
ไม่ต้องเครียดเลย
อืม
เนี่ยมันมันมันยังเหลือเวลาอีก
ประมาณสิบวันเก้าวัน
เออ มันก็ไม่เยอะแต่แต่แต่
ช็อต feel ทำไมเธอช็อต feel หนึ่ง
แต่มันเหลือเวลาอีกไม่เยอะแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีเวลาไงแม่
เออ
เวลาไม่เยอะในตรงเนี้ยเราสามารถทำอะไรได้อีกหลายๆอย่างเลย
อืม
อย่างน้อยอ่ะมันไม่จำเป็นเสมอไปที่ตัวเต็งจะมงถูกปะ
อืมอืม
เมื่อคืนก็ลูกแต้มมาแล้วหนึ่ง
เออเออเออ
<laughs> เห็นไหมเมื่อคืนก็ตุ้มไปแล้ว
เออ
แต่สุดท้ายก็พูดถึงว่าเราก็ต้องยิ้มอ่ะเพราะว่าอยากเราไม่อยากไปเครียดให้ทุกๆคนเขาต้องเป็นห่วง
อืมอืม
อย่างน้อยนะคนรักเราเยอะนะ
อืม ใช่
อย่างเนี้ยเมื่อวานก็คนรักเห็นบ้านเราเห็นคนรักเยอะมาก
อืม ใช
อืม่ แบบต่อให้แบบมันผ่านเรื่องแย่เราเราเราไม่ใช่เราเราจะบอกว่าร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้ได้เราก็ร้องมาแล้วร้องมาแล้วแต่ร้องไห้ได้เราก็ต้องยิ้มให้ได้ด้วย
อืม
อืม
ไม่ต้องเสียใจเลยเว้ย แบบเหมือนตอนแรกที่กูบอกว่าเฮ้ยแบบกูแฟนคลับน้อยใช่ไหม
อืม
อุ้มเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน
อืม
แม่หนูเดินไปไหนไม่มีใครรู้จักเลยตอนนั้นได้มิสแกรนด์ชุมพรแล้วอะ
อืม เออ
ไม่มีใครรู้จักเลย TikTok หนูเพิ่งมาเล่นเมื่อกลางปีที่แล้ว
ใช่ เพราะอุ้ม อุ้มมา มาเล่นช้าที่สุดเลยเอา
ใช่ช้า
อืม
ง่าย ๆอืม
มากแต่ก็แบบว่าเออเล่นเล่นไป
อืม
หนูเครียดมากเลยนะเพราะว่าหนูอะเป็นคนแบบไม่ค่อยเก่งเรื่องโซเชียลไอ
อืม
ไม่ไม่กล้ามาทำอะไรที่มันเป็นภาพเคลื่อนไหวให้คนเห็นเราเก่งแต่งานภาพนิ่งซึ่งเราเป็นอย่างนี้มาตลอดแต่เรารู้สึกว่าจังหวะเนี้ยเราต้องทำแล้วมันไม่ใช่ว่าเพื่อใครแต่มันก็เพื่อตัวเราเองด้วยมันต่อยอดในสายงาน
อืม
ต่อยอดในเรื่องเอ่อการประกวดเราต้องทำเราอยากให้ทุกคนเห็นอุ้มในมุมอื่นๆบ้างที่ไม่ใช่ภาพนิ่ง
อืม อืม อืม
อุ้มก็ทำ
คือเอาง่าย ๆ ว่าเราต้องเอาความรักจากคนรอบข้างรวมถึงเพื่อนนางงามที่มีให้เรา
ใช่ อืม
ต้องเอามาเป็นแรงผลักดันไม่ใช่แรง
อืม
อืม
กดดัน
อืม
อืมไม่ต้องเครียดเลยเว้ยมันมีอีกหลายคนมากๆครับ
กุ๊บกุ๊บอย่ากดดันตัวเอง ปลดล็อกให้ไว
อืม
เออ
อืม
เพราะนี่ยังปลดล็อกได้เลย
อืม อืม
อาจจะเครียดแค่ตอนช่วงเปิดตัวที่มาที่นี่ แค่นั้น <laughs> ที่สีหน้าออก
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่แต่หลังจากนั้นก็โอ
<chuckles>
หลัง
เค
โอ้แต่ว่าเรื่องของอุ้มมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง
จากนั้นก็กลับเข้าที่แล้วไง
อืม
หนักมากเหมือนกันมันก็แต่ก็
ใช่
เออ
เก่งมากๆที่แบบ handle ได้
อืมเพราะว่าแบบ <laughs> บางหลายๆคนน่ะวันนั้นน่ะทำให้แบบเฮ้ยหนูก็ซาบซึ้งใจตัวเองเหมือนกันที่เราสู้อะเราไม่ท้อเพราะ
อืม
อืม
เพราะหนูรู้สึกว่าหนูสู้ต่อหนูมาแล้วอะหนูไม่อยากทำให้คนที่เขาคอย
อืม
support อยู่ข้างหลังอะเขาเสียใจต่อให้ไม่มีใคร
อืม
support อยู่ข้างหลังแต่หนูก็มีครอบครัวหนู
อืม
อืมแต่เมื่อเขาเขาก็รอเชียร์รอดูเราอยู่ทางบ้าน
อืมอืม
เราก็ต้องทำให้มันเต็มที่
อืม
อืม
อืมอืม
อย่างน้อยอะเรากลับไปจากเนี้ยเราก็ได้อะไรอยู่แล้ว
ใช่
ถูก
ใช่
ถูกไหมล่ะ
อืม
กูมิสแกรนด์จันทบุรีนะ
เออ
ใช่ไหม
<laughs>
กูมิสแกรนด์จันทบุรีนะ
อืมอืม
กูรอบชุดชาติพันธุ์อุ้มก็ไม่เข้า
เออ
เห็นไหม
เออ
กูได้เข้านะ
เออ อ่ะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเสมอเสมอเสมอตัวนะกูได้
เออสลับกันเนี่ยสลับกันด้วยซะเออ
เออ
เข้ารอบนะเห็นปะขวัญใจอุ้มอุ้มได้เข้าอ้าวกูไม่เข้าแต่รอบก่อนอันนี้กูเข้า
เอ
เออเออ
อืม
อก็สลับ
โอ้เออ
เออเห็น
เออ
มองเป็นเรื่องที่ดี
ไหมล่ะ
เห็นไหมเออ
คิดดีก็ชื่นใจขึ้น
เออเห็น
ใช่
เออ
ไหม
มันน่าชื่นใจออก
เออดีดีดี
เห็นปะ
ยิ้มละเอ
อืม
เออไม่มีอะไรน่าเครียดเลย
อกำลังใจจากเพื่อนเนาะ
เออนี่กำลังใจ
เออ
กำลังใจเพื่อนในกอง
จากคนที่เจอดราม่ามา <laughs> ก่อนหน้านี้
<laughs> เออ
เออ
อ่ะแต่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 อุ้มสอนอะไรได้เยอะเหมือนกัน
อืม
อืม
เพราะว่าอุ้มก็ผ่านมา
จริง
อืม
จริง
ใช่
อืม
อุ้มในในปีที่อุ้มประกวดมันยังไม่โซเชียลไม่จ๋า
อืม
เรื่องดราม่าเรื่องอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องภายในที่แบบมันไม่ได้มีใครรู้ส่วนเมื่อก่อนมันทุกๆอย่างในสมัยนี้มัน sensitive ขึ้นเยอะมากทำอะไรมันสามารถพลิกแพลงไปเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ได้เสมอ
อืม อืม
อุ้มก็อยากจะบอกว่าปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่มันแก้ได้เว้ยปัญหาอุ้มหรือว่าปัญหาที่อุ้มเจออะตอนแรกก็คิดว่าไม่ไหวแน่
อืม
จะวิ่งออกไปเลยดีไหม
อืม
แต่ก็มาคิดแบบไม่วิ่ง
อืม
อืม
มัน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 ยังมีเวลาอีกอะ
อืมอืมอืม
final มันยังไม่ถึงสำหรับหนู
อืม เพราะฉะนั้นสู้
เห็นปะ
กุ๊บกุ๊บก็ยังเชื่อเรื่องของการแบบว่านาทีสุดท้ายอยู่นะ
อืม
ถ้ามันยังมีนาทีสุดท้ายอะอะไรก็เกิดขึ้นได้กุ๊บก็ยังเชื่ออยู่
อืม แต่สุดท้ายแล้วการประกวดมันก็ไม่ใช่จุดจบของชีวิต
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
มันมันมัน มันเป็นแค่เส้นทางเส้นทางหนึ่งแต่เราก็มีเส้นทางกูเป็นดารากูเล่นหนังเล่นหนังมีชื่อส่งชื่อเสียงมามีไหมล่ะ
อืม อืมอืม
ถูกไหม
อืมอืม
ไม่ต้องเครียดเลยจริง
เออ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะอุ้มอุ้มพูดดีอุ้มพูดดีอุ้มพูดดี
ขอบคุณมากเลยใช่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 วันนี้มากมาก
อืมไม่ต้องเครียดไม่ต้องแบบร้องไห้ไม่ต้องเสียใจร้องได้แต่ก็ต้องฟื้นด้วย
อืม อืม อืมเดี๋ยวลงเครื่องคือไม่เอาแล้วคนนี้ทิ้งไว้ที่เชียงใหม่เลย
อืม อย่า
ทิ้งใช่ไหม
แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดอย่างอันนี้อยู่ทุบหลักเลยนะ
เออทุกหลัง
ทุบเลย
ทุบหลังเลยนะ
ยังว่าแล้วอุ้มมันเก่งนะอุ้มมันมัน
<laughs> ใช่
ดึงตัวกลับแบบพุทธอะพุทธ
ใช่
อืม
กำลังใจตัวเองกลับมาได้
อืม
เพราะว่าหนู
ไวเป็นแค่วันแรกวันเดียว
อืมขอขอวันนั้นวันหนึ่ง
อืม
วันวันนั้นวันหนึ่งคืออะไรตอนแรกหยุดแล้วแหละหยุดแล้วแม่โทรมาตอนแรกกำลังจะพิมพ์บอกแม่
อืม
อ๋อ
ว่าอย่าเพิ่งโทรมานะแม่รับสายโอเคไหมเท่านั้นแล้ววู้
เออ
เพราะหน้าออกมากเลยไงตอนเดินออกมา
เออ
คือตามันฉ่ำไปหมดแล้ว
ถึงบอกไงบอกว่าถ้าเกิด
อืม
เวลาเราเครียดเรากดดันมันจะออกมาทางแวว
ออกหมด
ใช
ตาถึ
เลยเนาะ
่
งสีหน้าไม่ออกแต่แววตามันจะดูกังวลไปหมดเลยแล้วยิ่งเวลากล้องมัน
อืม
close up มันยิ่งเห็นไง
มันเห็นในตาเนาะตามัน
อืม
อืม
หลอกกันไม่ได้จริง
อืมอืม
ใช่
สู้ค่ะยังมีเวลาอยู่สู้สู้เท่านั้น
ๆเออ มีเวลาเนาะแม่เนาะ
สู้เท่านั้นที่น็อก everything
เห็นไหม มีอีกตั้งแบบหลายรอบ
สู้เท่านั้นสู้เท่านั้น
สู้เท่านั้นสู้เท่านั้นเลยอือหือ
อย่ากดดันตัวเองแค่นั้นแหละ
ไม่มีใช่อย่ากดดันตัวเองสู้
อืม เพราะว่าเขาเป็นคนสวย ผิวพรรณก็ดีแม่เนาะ
อืม
แค่แบบ ปุ่ม
รอเลยเดี๋ยวปลดล็อกปุ๊บเจอเลย
เออ ปลดล็อก skill ทอง
อืม